เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอ้ย อ่ะมาจวดกันเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อนี้เป็นมื้อวันพฤหัสค่ะ หน่อไม้บ่หลายดอก อ่าก็สักพักหนึ่ง เนาะ บ่ต้องเอาน้ำเยอะ กำลังดีเลยพี่น้อง อยู่นี่อ่ะ ดีเสียงนกฮ้องกะว่าวฮ้องได้ยินบ่ วิววิววิว อุดมสมบูรณ์ดีวันนี้ อากาศไม่ร้อน จัด อากาศดีๆวันนี้ อากาศวันนี้ดีดี เหมือนฝนจะตก นะวันนี้นะเหมือนฝนจะตกแล้วพี่น้อง ครึ้มๆเนาะ แต่ร้อนมากนะ แม่อมสินว่าร้อนวันนี้อืม แต่มันก็มีลมนิดๆหน่อยๆแหละ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวภาคที่สิบหกจะมีแนว มีแนวเด็ดๆให้ฟังอีกเนาะแต่วันนี้ ให้ดูบรรยากาศแบบสวยงามก่อน นี่ก็โรงอาหารโรงไฟ ของเฒ่าแก่ บ่แม่นของแม่ออมสินดอกของเฒ่าแก่ แม่ออมสินก็เป็นลูกน้องเพิ่น ให้มาชมบรรยากาศเฉยๆเนาะ <laughs> ต้นมะพร้าวพอออมสินขายอีกแล้ว เฮ็ดขายเลยนี่เฒ่าแก่ค่อยซื้อนั้นมาให้ เฮ็ดขายเลยนี่นะ ต้นมะพร้าวเฮ็ดขายเลย ไป พากันมาดู ได้ที่แล้วมั้งได้มา ใส่สะอมเลย โอเคพี่น้องโอเคโอเคพอดีฝามา <laughs> แต่ชาแนลเอ้ยมาต่อ กำลังดีได้แต่ชาแนลเอ้ยมาได้มามามา เจ้าบ่กินน้ำข่อยบ่คุณแต่ชาแนล อืมข่อยสิพาไปเจ้ากินเด้อขอบใจเด้อเจ้าหาหน่อไม้มาให้ข่อยกิน ขอบคุณมากๆนะจ๊ะคุณแต่ชาแนลเห็ดเห็ดเห็ดผึ้งอะข่อยยังทันได้กินเด้อเจ้าหามาให้ข่อยอืมพอดีเฒ่าแก่เอามะม่วงมาให้อีกแล้วทีนี้ เฒ่าแก่ข่อยดี ดีเสียเอ้ย ดีเลยบ่ได้หูเบาคือเฒ่าแก่ บางคนเด้ เออมึงแน่คุณแต่ชาแนลเอาเห็ดมาฝากนี่ละค่อยยาก เมื่อวานนี้เอาเห็ดมาฝากอันนี้หาจากหูบ่แม่นหยังเพิ่นเอามาฝากก่อยได้สิเจ้าเอ้ย เออก่อยก่อยอันนี้ค่ะก่อยแห้ง เพิ่นเอามาแต่บ้านแค่นเพิ่นเอามาแต่บ้านเพิ่นเอามาฝาก จักมื้อใดล่ะค่อยสิเฮ็ดกิน อันนี้นะพี่น้อง เฮ็ดกระแดงกระถือกน้ำก็ยังบานเด้อพี่น้องพี่น้องบ้านเมือง ของผู้ใดบ่มีหมดลูก <laughs> ถึกน้ำมันก็บ่บานพี่น้อง มันก็ลวงลัวลัว <laughs> ฮิวเบิ่งแน่นี่เห็ดเห็ดกระด้าง แต่ชาแนลมาฝากค่อยอยากกินอยู่แล้ว แต่เพิ่นก็เอาเห็ดผึ่งมาให้แล้ว แต่ค่อยก็ต้มเข้าตู้เย็นช่องฟิตไว้ค่อยยังบ่อยากกิน อืมเพิ่นเอามาเมื่อวานนี้ เอิ้นเพิ่นมาเอากับข้าวกับปลานี่แหละ อืมซีนมาปลาไปทางนั้นกะ อันซีนไปเฮ็ดมาข้อยอยากกินแบบนั้นเด้นี่ข้อยสิเฮ็ดซุปมื้อหน้าสุเจ้า มา มาเบิ่งแกงหน่อไม้กันพี่น้อง มาจวดๆพี่น้อง จวดๆแต่ชาแนลมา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 กินบ่เบิดแล้ว แต่เอ้ยกินบ่เบิดแล้วข้อยนี่ เออ มาเด้อมาเด้อมาเด้อยายตา มาเด้อย่าตาเด้อมากินแกงหน่อไม้กับข่อยเด้อย่าตาเด้อ เดี๋ยวปีหน้าค่อยสิพาเจ้าเมื่อเที่ยวลาวกับคุณลุงเอื้อยค่อยมีรถให้เอื้อยค่อยมารับเอื้อยค่อยอยู่นครพนมเด้อพี่น้องเพิ่นก็มีลามีการแล้ว มีแต่ข่อยแหละทุกผู้เดียวข่อยข่อยเป็นคนสุดท้อง พี่น้องข่อยเป็นเป็นแม่ออมสินเป็นคนสุดท้องพี่น้อง ทุกทุกได้ข่อยค่ะ ทุกคนหมู่ทุกคนผู้ดอกข่อยค่ะ เออ กายนั่นเขาก็พ่อมีพ่อกินพ่อบอกว่าร่ำรวยดอกบ่ได้แม่นอวดให้ฟังเว้าสู่ฟังเนาะเออเว้าสู่ฟังให้มันเย็นจักก่อนเนาะพี่น้องเนาะอันนี้แหละเรื่องของเรื่อง เพราะว่าอันเฒ่าแก่ค่อยเพิ่นสิไปไหว้พระธาตุพนมค่อยสิให้พี่สาวค่อยมารับ อยู่นครพนม เพราะว่ารถเพิ่นน่ะรถพี่สาวเจ็ดที่นั่งรถตู้ปาจิโร่ว่ารถเพิ่นนะเพิ่นสิมารับพี่สาวค่อยเอาผัวคนไทยเอาคนนครพนม แต่ผัวเพิ่นหะเสียดนแล้ว แต่ลูกเพิ่นน่ะไปเป็นทหาร เป็นทหารอยู่ในกรุงเทพไอ้เบนนะเอาคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก็เนาะตัดต่อเอาเด้อไอ้นางแต่ชาแนลบาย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  <laughs> โอเค